อย่างนี้ก็เกลี้ยงเกินนะครับเกลี้ยงเกิน จนถึงลวดถึงอะไรหมดแล้วทะลุ มีตำหนิ ถ้าดูดีๆถึงเส้นใยลวดเลยครับเนี่ย ถึงเส้นใยถึงลวดแล้วเลยแล้วก็ทะลุมีแผลเยอะ เกลี้ยงเดี๋ยวจะใส่ ยางตัวนี้ให้ลายหนาหน่อย มือสอง อันนี้ขี่ลงไร่ลงนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสบายครับเนี่ยซ้อนหนึ่งซ้อนสองก็พอได้นะครับดีกว่าตัวนี้เยอะ นี่ลายหมดแล้วแล้วก็ตำหนิแผล จัดยางเส้นนี้ให้ไปเลย อัพเบอร์ใหญ่ขึ้นด้วย มันแน่นอนขี่ลงไร่ลงนาเพราะว่าไม่ซิ่งไม่ต้องการความเร็วอยู่แล้ว ต้องการแบบ ใช้งาน เข้าไร่เข้านาได้นะครับเนี่ย เรียบร้อยจัดให้แบบยางแบบจำๆไปเลยนะครับเนี่ย ขอบ ลายหนาๆยางขึ้นขอบดีมากไม่รั่วครับเนี่ยไม่รั่ว โอ้ลายแบบสุดยอดเลย ลายเต็มนะครับเนี่ย ไม่สวยแต่เหนียวทน ล้อใหญ่ใช้งานดี ยังไงก็ดีกับของเดิมหลายเท่านะครับเนี่ยของเดิมไม่มีลายเลยแล้วก็ทะลุมีแผล ได้เบอร์ใหญ่ด้วย เบอร์ใหญ่ๆ ใช้งานลืมๆจบๆอย่างไหนก็ใหญ่อย่างนอกก็ใหญ่ ใช้ไปเลย ถ้าไม่เหยียบตะปูเหยียบเหล็กเหยียบอะไรก็ใช้แบบลืมๆยาวๆจบๆเลยครับเนี่ย